เรียกได้ว่าผ่านพ้นมรสุมลูกใหญ่ไปไม่ทันไรนะคะ ตอนนี้ก็มีประเด็นร้อนเกิดขึ้นอีกครั้งค่ะสำหรับนางเอกสาวคนสวยอย่างสาวไอซ์ปรีชญานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เองเธอเนี่ยก็เพิ่งจะมีการเปิดช่องโซเชียลช่องใหม่ไปเมื่อไม่นานมานี้ เนื่องจากช่องเก่าของเธอเองนะคะ ถูกปิดกั้นเพราะเข้าข่ายละเมิดกฎทั้งที่เธอนะคะก็ได้มีการเผยบอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ล่าสุดค่ะสาวไอซ์ปรีชญาของเราก็กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง เมื่อเธอเองนะคะได้มีการเผลอกดไลฟ์สด ขณะที่เธอเนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่คุณผู้ชมค่ะซึ่งงานนี้นะคะก็มีชาวเน็ตมือดีค่ะกดเซฟคลิปและนำมาเผยแพร่ในโลกอินเทอร์เน็ต หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกแชร์ไปมากมาย ก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะ ต่างเป็นห่วงสาวไอซ์กันเยอะแยะมากมาย เพราะหวั่นค่ะว่าจะส่งผลกระทบนะคะ ถึงสภาพจิตใจของเธอ รวมไปถึงโรคซึมเศร้าค่ะที่อาจจะกลับมากำเริบอีกครั้ง จึงเตือนให้ชาวเน็ตนะคะ หยุดแชร์คลิปดังกล่าว ซึ่งงานนี้ค่ะเหล่าบรรดา FC แฟนคลับนะคะ ที่ติดตามสาวไอซ์เอง ต่างก็พากันเข้าไปคอมเมนต์ร่วมส่งกำลังใจให้เธอกันอย่างเยอะแยะมากมาย บางคนเนี่ยก็บอกนะคะว่าพี่ไอซ์ขอเป็นพลังบวก ขอให้พี่ไอซ์ผ่านพ้นทุกอย่างด้วยสตินะพี่ แล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยนะคะ ที่บอกว่ากอดกอดให้กำลังใจกันนะ ชื่นชมตนเองที่ผ่านเรื่องต่างๆมาได้ขนาดนี้ก็เก่งมากแล้วค่ะคนสวย เริ่มต้นใหม่กลับมาเข้มแข็ง ชื่นชมธรรมชาติ ลองออกกำลังกายช่วยได้เยอะอยู่นะ เอาใจช่วยค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ แฟนคลับคนอื่นๆค่ะ ก็เข้ามาคอมเมนต์อีกเยอะแยะมากมายด้วยเช่นกัน บางคนเนี่ยก็บอกนะคะว่าผมเป็นกำลังใจให้ในทุกๆเรื่องนะครับ เป็นกำลังใจและเป็นห่วงเสมอนะครับ นอกจากนี้แฟนคลับนะคะ ก็ยังเข้ามาคอมเมนต์เป็นห่วงอีกเยอะแยะมากมาย ทั้งบอกว่าพอสอเป็นห่วงยูทานไรยังดูแลตัวเองด้วยนะคะซิดถ้าเป็นไปได้เนี่ยไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมคะว่างานนี้เหล่าบรรดา FC แฟนคลับค่ะที่ติดตามสาวไอซ์ปรีชญาต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์ร่วมส่งกำลังใจให้เธอค่ะผ่านพ้นเรื่องราวดังกล่าวนี้ไปได้คุณผู้ชม และนอกเหนือจากนี้นะคะก็คือว่าทางด้านของบันเทิงไทยรัฐได้มีการโทรไปสัมภาษณ์นะคะ ผู้จัดการของสาวไอซ์ปรีชญา โดยทางด้านผู้จัดการเองเนี่ยก็ได้เผยนะคะบอกว่าไอซ์ฝากขออภัยทุกคนมาณที่นี้ ตอนนี้รู้สึกเสียใจและอับอายมาก และยอมรับความผิดนะคะที่ได้ทำพลาดไป ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของไอซ์ในเรื่องการไลฟ์และการลงคอนเทนต์บนโซเชียลแพลตฟอร์มค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้จัดการก็ยังได้เผยอีกด้วยค่ะ บอกว่าขอความเมตตากรุณานะคะ จากทุกท่านช่วยหยุดแชร์หรือว่าเผยแพร่สิ่งนี้ ตอนนี้รู้สึกเสียใจและอับอายมากถือเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของชีวิต ซึ่งนี่นะคะก็คือสิ่งที่ทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของสาวไอซ์ปรีชญาค่ะ ได้มีการออกมาเผยนะคะ ถึงเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้น พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าทางด้านของสาวไอซ์ปรีชญาเนี่ยน้อมรับผิดทุกอย่างนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะคะ จากทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของสาวไอซ์ปรีชญาค่ะ